สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะน้องมื้อนี้อ้อมๆพาพี่พาน้องมากินข้าวแลง <laughs> ปกติแล้วบ่ค่อยได้กินข้าวแลงปานใดเนาะค่ะน้องมื้อนี้ข้าวแลงกำลังคำพุ่มพูเลยจ้า มื้อนี้ได้ตำแตงปลาร้านัวๆใส่มะกอกแห้งเด้อจ้านี่ ใส่มะกอกแห้งแล้วก็ มีอันนี้จ้ะมีปลาทอดนะคะปลาแห้งทอดปลาหน่อยทอดเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวแซ่บๆน้ำกันน้ำลายไหลสันตัวเนาะ มาพี่พาน้อง พาพี่พาน้อง FC ทุกคนทุกๆประเทศมากินตำแตงน้ำกันจ้า แซ่บ มีผักกาดกินกับเนาะ ปลานี่จักปลาหยังจ้ะ ปลาหยังเนาะ ปลาจากเมืองไทยเฮาพุ่นละจ้ะ หัวเป็นแยะๆเนาะบ่กินหัวดีกว่า ปลากรอบ แซ่บจ้ะ ดื่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเผ็ดเผ็ดเลยปะคะนี่ ปากลิ้นพันกันแล้ว <laughs> เผ็ดแห้ง มื้อนี้ก็แซ่บๆไปนำกัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับ <coughs> ตำแตงกับปลาทอดเนาะค่ะเนาะแซ่บๆขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเมนทุกไลค์คือเก่านะคะขอบคุณ FC ทั่วโลกทุกประเทศทุกคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ่เจ็บบ่จนร่ำร่ำรวยรวยนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับ AOM นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีจ้า